อ้าวเบนซ์ก็คือเบนซ์ครับผมเบนซ์ไม่ว่ายังไงมันก็เป็นเบนซ์นะครับกับรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์มือสองครับผม วันนี้ก็ อย่างที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่นะครับมันเป็นรถเบนซ์รถเบนซ์นี่ไม่ว่ามันจะเป็นรุ่นไหนรุ่นเล็กรุ่นใหญ่190 E 230 280 ไป S Class ไปเบนซ์สปอร์ตมันก็คือเบนซ์ครับผมว่ามันได้รับความนิยมไปทั่วโลกว่ามันเป็นรถดีรถหรูนะครับมันเป็นรถที่บ่งบอกถึงฐานะของท่านได้รับความเชื่อถือในการทำธุรกิจนะครับมันก็เลยอยู่ยงคงกระพันซะเหลือเกินนะครับแล้วคือถ้าด้วยเหตุผลอีกหนึ่งประการนะ คือจากข้อมูลที่ผมมีเบนซ์เนี่ยมันเป็นรถเยอรมัน มันเกิดในยุคสงครามโลกรู้ไหมครับว่ามันถึงโด่งดังเพราะเยอรมันในยุคนั้นเป็นเจ้าแห่งการถลุงเหล็กครับเขามีแร่เหล็กในประเทศมากเขาสามารถผลิตเหล็กได้เยอะเขาจึงสามารถ ทำรถดีๆเหล็กหนาๆและยุคนั้นเนี่ยเขามีวิทยาการที่เรียกว่าอันดับต้นๆของโลกเนี่ยครับมันคือของทุกอย่างมันมีโปรไฟล์ของมันอยู่เนี่ยคือรากฐานที่แข็งแกร่งของเบนซ์ส่วนหนึ่งนะครับเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะทีนี้ มันก็สร้าง ชื่อเสียงกระจายไปทั่วโลกด้วยคุณภาพด้วยทรวดทรงด้วยประวัติศาสตร์หลายๆอย่างนะครับมันก็เลยไม่ว่ารุ่นไหนของเบนซ์มันก็ ยอมเป็นที่ยอมรับหมดแล้วครับนะฮะอย่างที่คันที่ท่านได้เห็นเนี่ยมันก็อยู่ในสภาพถึงแม้มันจะมีอายุอานามไม่ใช่น้อยแล้วนะแต่มันก็อยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่า สมบูรณ์อะดูแล้วคือคุณเอาออกไปขับคุณได้ครอบครองมันนะคุณขับไปไหนเนี่ย มันก็เป็นที่ยอมรับอ่ะคุณไปขับเที่ยวขับธุระขับทำงานขับติดต่อใช่ไหมครับคุณก็รู้อยู่แล้วไอ้เหตุผลพวกนี้นะครับ มันก็เลยว่า เราดูสภาพโดยรวมรอบๆว่าถ้ามันใช่มันถูกใจคุณนะคุณก็สามารถติดต่อเจ้าของรถตัวจริงได้เลยที่เขาบอกขายไว้นะครับเราเพียงประสานงานให้คุณได้เจอกันเร็วขึ้นเพื่อคุณจะได้มีโอกาสครอบครองรถคันนี้ได้เร็วขึ้นเช่นกันนะครับก็ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับและฝากติดตามทุกช่องของเราไว้ครับลงคลิปสดใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสวัสดีครับผม